สวัสดีฮะ
สวัสดีฮะ
รายการเด็กเอ๋อ Channel
จากเด็กเออ Channel และ
นะฮะวันนี้เราจะมาทำอะไร
ผมก็ไม่รู้
ไม่รู้งั้นไปชมกันเลยฮะหาผู้ทำโทษกันโอเคนะอันนี้ผมตั้งไว้1
ผมไม่รู้
ถึง 10นะฮะ ผู้ทำโทษคือจะโดนอะไรอ่ะวิ่งรอบ
เลข 8เลข
อะไรสระว่ายน้ำ2 รอบฮะ
เดี๋ยวให้ดูสระว่ายน้ำไหม
เดี๋ยวให้ดูตอนที่วิ่งแล้วกันโอเคเราให้โดนเลขอะไรดี
ถ้าโดนเลข 6
8แล้วกันฮะ8 8
8แล้วกันโอเค
8
อ่ะอันนี้กดก่อนเลย
ปึ๊บ ไม่โดนนะครับ มิว
เพิ่มอย่ากดแรงๆฮะเดี๋ยวพังฮะ
ไม่โดนฮะคุณแอล
6ฮะ L 7 อีก
เอ
ไม่
แล้ว
้ยใครโดนเลขอะไรนะ
โดน คิวคิว
ไอ
เอ้ยไม่โดน
โดนเลขอะไรนะ
คุณดิวฮะ
รอด
เอ้
เอ้ย
ยไม่โดนนะฮะ
เอ้ย
นิวแอล
เอ้ย
แอลโดนนะฮะ
โอเคฮะไปดูท่านนี้แอลวิ่งกันเลยฮะ รอบที่2แล้วตอนนี้เป็นเลขอะไรดี
3
3
3อ่ะ
3 แล้วกัน
คิวกดก่อนเลยคิว2เอ้ยแอลจะได้วิ่งอีกหรือเปล่าเอ้
2
เอ้ย
ย
ผมฮะ
เอ้
เออ
ย
เอ้ย
พี่ดิวฮะ
เอ้
เอ้ย
ยรอดว่ะ
คิวฮะ
คิว
เอ้
เอ้ยแอล
ย 7 เอ้ย
เออ
ผมฮะ เอ้ยมิวฮะ
เอ้ย
เอ้
เอ้ย
ยพี่ดิว
เอ้ย
โดนพอดีเลยฮะ
ไม่เกี่ยวอ่ะ
มันโฆษณามันโฆษณา
โดนแล้ว
แน่
ชัดเจน
ชัดเจนก็ได้วะโอเคฮะไปดูผมวิ่งเลย ท้ายคือรอบที่3นะฮะโอเคฮะอ่ะเอาเลขอะไรดีอันนี้ผมจะเปลี่ยนบทลงโทษนะคือจะให้วิ่งปั่นจิ้งหรีด10
เฮ้ยหมา
รอบแล้วก็ให้วิ่งลงบันไดไปนะฮะให้ถึงตรงนู้นนะฮะตรงที่ขาตั้งกล้องอยู่ตรงนั้นนะฮะ โอเคฮะอ่ะ
เอาเลขอะไรกันดีครับเลข
มา เอาเลขอะไร
6แล้วกัน
6นะ โอเค6
เอาผมเริ่มก่อน ไม่โดนนะฮะ
เอ้ย
เขาเริ่มไปแล้วไงคนแรก
เอ้ยมิวเริ่มมาแล้วใช่เหรอ6 6เอ
เอ้ย้
ย
คุณแอลโดนนะฮะ
คุณแอลโดนอีกแล้วอะโอเคมันเป็นอย่างนี้ทุกทีเลยนะโอเคไปดูคุณแอลวิ่งเลยบทลงโทษของคุณแอลเป็นรอบที่2คุณแอลเลยเราอันนี้เราจะไม่เร็วนะฮะเราจะธรรมดานะฮะ2 3ก้มกว่านี้อีกดิ ฮะ6 7ก้มกว่านี้อีก8
8ก้มแล้ว
9 10ยังอีกรอบนึงอีกรอบนึง
คนมันอ่ะ
ไปเดินเลยไอ้ลม
โอ๊ยเดี๋ยวโอ๊ย
เร็ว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 เราให้เวลาอีกแค่10 วิถ้าไปลงบันได10 9อุ้ยลม8 7 6 5ขึ้นมาด้วยขึ้นมาด้วย
4
4
3
2
2
1เอาไปใหม่ครับไปใหม่ โอเคฮะสำหรับวันนี้นะสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ